สวัสดีครับน้องโอ้โหเป็นไงบ้างครับเกมโอ้ไปเอ้าฝากสั้นๆเลยถึงแฟนๆที่
เลือดขอโทษแฟนมวยด้วยครับผม เลือดเข้าตาครับต่อยพลาด
เลือกเข้าตา โอเคครับน้องขอให้หายไวๆ
ครับผม
ครับโอเคไปเย็บแผลก่อนครับผม
ครับ
นี่ครับผู้ชนะครับ น้ำพุ เดี๋ยวไป รับอาชีพครับเดี๋ยวไปรับอาชีพครับ เป็นไงบ้างครับเกมมาชกของน้ำพุวันนี้โอ้
แต่เราคือเด็กเป็นคนเล็กนะ เล็ก ก็เสียเปรียบ แรงปะทะ
แรงถ้าช่วงโดนนับนี่เป็นเพราะเวทที่เสียเปรียบเลยไหม
ก็อาจจะมีส่วนครับแต่เด็กมันซ้อมมาดีนะ
ตอนได้นับนี่คิดไหมว่าจะกลับมาชนะได้
คิดครับเพราะเด็กมันผมว่ามันซ้อมมาดีอ่ะ ที่ ต้องกลับมาได้ให้ได้
ก็มั่นใจ
มันยังมั่นใจอยู่ครับมั่นใจ
วุฒิไหนของน้ำพุที่มองว่าน่าจะพลิกกลับมาได้
ศอกผมว่าศอกเนี่ย
ศอก
ว่าศอก
เขามองว่าน่า
ตัวจะเปลี่ยนเกมศอก
จะมีศอกที่ว่าจะพลิกสถานการณ์กลับมา
ใช่ครับ
ตอนยกสี่ก็หลังจากที่โดนนับเกมการชกก็รูปมวยทรงมวยก็อยู่ที่น้ำพุตลอดแต่ว่าคู่ชกเรามี
ใช่ครับ
นับค้ำไว้
ใช่
ทำให้บรรยากาศต่างๆนะก็ยังอยู่ที่เขาแต่พอได้นับคืนยกสุดท้ายยกที่สี่นี่ตอนนั้นอาจารย์รู้สึกไงบ้างครับ
อยู่ที่เขา เรามั่นใจแล้วครับมั่นใจแล้ว
ก็คือมั่นใจแล้วไม่ได้กังวลอะไรแล้วเพราะว่าหลังจากที่โดนนับรูปมวยทรงมวยก็อยู่ที่เราตลอดแต่แค่ว่า
ครับ ใช่ครับเขาก็แผ่วแล้วเขาก็หมดนะผมดู มีอาการหมดแล้ว
แค่ว่าแค่โดนนับแต่ว่ารูปมวยอยู่ที่เราหมด
ยอมไม่หมด ใช่ครับ
เขาเองก็ออกการไม่ดีด้วย
ใช่ครับ
จนมาได้นับคืนยกที่สี่
ใช่ครับใช่ครับ
หลังจากที่ได้นับนี่สั่งให้น้ำพุพอไหมหรือว่าสั่งให้ปิดเกมเลยด้วยครับ
ให้คุ้มครับอย่าไปแลกแล้ว
ก็คือได้นับแล้วก็คือรูปเกมว่าคือว่าเราน่าจะได้เปรียบแล้ว
ตัวพลาดใช่ครับ ใช่ครับใช่
วันนี้อาชีพเท่าไหร่ครับมีอาชีพเท่าไหร่
100,000พอดีครับ
โอ้โห 100,000
แสน ครับ
ใน
ก็มีอาชีพตอนชก ที่20,000ในเวที น่าจะ101,000ครับในเวที 90,000
โอ้ 110,000
ครับ
จิมมี่นะจิมมี่ให้50,000ด้วยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
โดยรวมพอใจผลงานของน้ำพุไหมครับ
พอใจครับพอใจครับ
อ๋อแล้วมีตรงไหนบ้างครับที่ต้องปรับปรุงแก้ไขครับ
ก็ต้องไปเสริมนิดนึงเวลาโดนหมัด
ชอบหอใช่ไหมชอบหอ
ชอบหมอเดี๋ยวให้สัตว์สงครามเข้าไป แก้ไขใหม่
อ๋อวันนี้ก็ทำธุรกิจอยากฝากถึงใครบ้างครับ
ก็ ฝากขอบคุณ เสียเนาครับเสียโบ๊ท คุณต้อมเฮียต้อมนะครับคุณต้อมคุณเจครับไก่ศิลปภพบ็อกซิ่งยิมครับแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับ FC ค่ายมวยไก่ศิลปภพทุกคนนะครับ
ครับผม
ที่ตามเชียร์ครับครับฝากด้วยครับค่ายมวยไก่ศิลปภพบ็อกซิ่งยิมครับ
ครับผมก็ยินดีด้วยครับผมครับ ครับ
ครับ
อ๋อเป็นไงบ้างครับโอ้โหน้อง
เหนื่อยเหนื่อยมากครับเหนื่อยมาก
เห็นเดินเจ็บขา
โดนเตะขายกสี่ครับ
ไหนนะยกไหนมันเจ็บยังไงเอา
เจ็บมันชาไปหมดแล้ว
เรือไปโดนหมัดไอ้ลูกโดนน้ำนี่มันยังไงมันยังไง
ครับผม ไม่รู้ครับวูบไปครับ
ไม่เขาปล่อยอะไรมา
แบบ
ต่อยซ้ายแล้วก็เติมด้วยเข่าใช่ไหม
โด นหมัดหรือโดนอะไร
งงเหมือนกันครับ
จำได้ไหม งง
จำไม่ได้
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยเหรอว่าโดนอะไร
ครับผม เห็นเดี๋ยววูบวูบแล้วผมก็งงกรรมการนับผมได้ไง
แล้วก็โดนซ้ำไปด้วยใช่ไหม
เออ
เขาซ้ำด้วยนะ
โดนจังหวะซ้ำไม่รู้เลย
แล้วพอลุกขึ้นมาตอนนั้นเราคิดว่าเราจะกลับมาชนะไหมเอาถามตรง
ไม่ครับ
เหรอ
ผมคิดว่าโดนด่าแน่นอนเลยครับ
แล้วมีอาชีพเท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ย
70,000ครับ
โอ้ 70,000 แต่ว่าเบ็ดเสร็จรวมแล้วน่าจะแสนกว่า
70,000นะจากใครบ้างจากใครบ้าง
น้ากล้วยกับน้ายุทธครับผม
นะเมื่อกี้เนี่ย
นักมวยฉวางกับยุทธสุราชเอ้ยโทษยุทธศักดิ์ล็อกสอง
ครับผม
นะอาชีพ
ครับผม
70,000แล้วจังหวะที่เราลุยเข้าไปน่ะ ตอนลุยเข้าไปเนี่ยเราคิดว่าจะกลับมาได้ไหม คิดไหม
ไม่เลยครับเพราะว่าทางแกก็เร่งว่าให้ออกให้เดินอย่างเดียวเลยแต่ผมไม่รู้ว่าผมจะได้นับคืนครับ
อ๋อ เหรอยกสี่ตอนที่ได้นับน่ะ เราเข่าหรือ
มั่นใจยังไงมัน
หมัดหรืออะไรเข่า
เข่าครับเข่าเข่าครับ
เรากระตุกจังหวะกระตุกแล้วก็แทง
ขอโทษนะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
ก็ คล้ายๆลูกเดียวกับที่เราโดนนับอ่ะคล้ายๆกันใช่ไหม
ใช่ครับ
จังหวะที่คู่ต่อสู้ลงไปหมอบกระแตนะ เราคิดว่าเขาจะลุกขึ้นมาไหม
เหมือนจะไม่ลุกนะ
ครับครับผม
เมื่อฮะพอเขาลุกขึ้นมาเราจะเสียไหม
ครับ ใจเสียดีครับเหนื่อยก็เหนื่อยแล้วครับโดนนับก็โดนนับก่อนแล้ว
เหรอ โอ้โห
เหนื่อยเหนื่อยมากครับ
เหนื่อยมากแต่
ครับผม
แต่
ว่าอาศัยความเก่านะเด็ดนะ
ครับแต่ใช่ครับอาศัยความพอได้นับคืนนี่เราก็คุมเกมเลย
ใช่ครับเพราะว่ากาคุม
ยกห้าออกมาก็ต่อยสบายเลย
ครับผมโอ้แต่ว่าเหนื่อยครับยอมรับว่าพี่
เหนื่อยไหม ไฟนี้หมดไหม
มาแข็งแรงมากเลย หมดครับหมด
แต่คุ้มไหมคุ้มไหม
คุ้มครับคุ้ม
ตกลงแสนกว่าบาทนะใช่ไหมอาชีพ
เท่าไรเบ็ดเสร็จบอกไม่ไฟ
แบตเสร็จเท่าไหร่แบตเสร็จเท่าไหร่
100,000 100,000ใช่ไหมเบ็ดเสร็จ
อ๋อประมาณ 100,000 นะ
100,000ครับ 100,000
ผู้ทำไมถ้าไม่ได้นับนี่มั่นใจว่าผ่านได้ไหมเวลาที่เหลือ
โอ้
ไม่รู้เลยครับพี่
มันเบียดแล้วแต่มันเบียดแล้วอ่ะ
มันเบียด
ผมไม่รู้เรื่องเลย
มาแล้วมาสองรองแล้วอ่ะ
แต่ลูกพี่สั่งอย่างเดียวเดินอย่างเดียวเลย
ใครดอกไม้ไฟสั่งเหรอ
ทั้งภูนี้ศักดิ์สงครามทั้งดาบทิพย์แล้วก็เนี่ยครับ
ไม้ไฟรู้อะไรดอกไม้ไฟ
ชนะมากี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
มาแพ้
โดย 99
ใคร
ใช่ครับผม
อยากแก้มือไหม
แล้วก็
อย่า
ฮะ
อย่าเลยครับเดี๋ยว
เออทำไมอ่ะเอาไปก่อนเลย
เขาสดเหลือเกินครับ
เอาไป
เอา
โดย 99ไหม
ฝากติดตาม
ไว้ก่อนครับ
เอาฝากติดตามฝากแฟนมวยตามหน่อยน้องอ่ะ
ฝากด้วยครับฝากด้วยครับไฟหน้าก็จะทำให้ดี
โอเคครับ
ขึ้นไปอีกครับ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วย
ครับดาวพุกไป
ครับผม